กราบสวัสดีสวัสดีท่านคณะกรรมการการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมครูโรงเรียนชุมชนบ้านแม่เต่ากลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก นะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ด้วยอาคารที่เราจะขอแบบอาคารใหม่ แทนอาคารเดิมนะครับ เนื่องจากอาคารเดิมของเราคืออาคาร แบบ ศูนย์ศูนย์แปด แบบดัดแปลงนะครับ ก็สร้างมายาวนานแล้วนะครับ ประมาณ หกสิบห้า ปี หกสิบหก ปีแล้วนะครับ ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมนะครับ แล้วก็ชำรุดเสียหายไปอย่างมาก จึงใคร่อยากได้อาคาร ใหม่ทดแทนนะครับ สิ่งที่เสื่อมโทรมนะครับ ต่างๆก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นะครับ ฝ้าเพดานรวมถึงคานอาคารต่างๆนะครับ รวมถึงเสา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาข้างๆนะครับ ทั้งแถบทั้งอาคารนะครับ จะเป็นลักษณะของปลวกกัดกินนะครับ ทำให้ในการผุพังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอาคารแบบ อาคารไม้นะครับ เราก็เลยจะจะขอแบบ ทดแทนของอาคารนี้เป็นอาคารของอาคารใหม่ก็เป็นลักษณะของอาคารซีเมนต์นะครับ ก็เพื่อความ ใช้ประโยชน์ให้แก่นักเรียนจะได้อยู่อย่างปลอดภัย แล้วก็ใช้งานได้ตลอด แบบยาวนานที่สุดนะครับ จึงใคร่ขอ ความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการนะครับ ในการพิจารณาในเรื่องของอาคารเรียนใหม่ของทางโรงเรียนชุมชนแม่เตากลางมิตรภาพที่ ยี่สิบหก ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ